หมาซึมเศร้าเป็นไหมอะคุณว่า
ก็คงจะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าหมาตัวไหนมันซึมเศร้าอยู่หรือเปล่าถูกไหม
เออ แต่หมาตัวนี้โอ้โหสู้ชีวิตมากไม่ซึมเศร้าแน่นอนเพราะยังดิ้นรนกับการใช้ชีวิตอยู่น้องชิวาว่าหน้าร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวให้ไปดูว่าสู้ยังไงค่ะ
จะเห็นด้วยหรือคัดค้านว่ากันทีหลัง และ เอฟ สี่ ที่โฉบลงมาแล้วครับมาทำไม เครื่องมันจะตกสินอสตาเครื่องที่บินนำมาเป็นเครื่องหัวหน้าฝูงโดนจรวดแซมเจ็ดเข้าที่หาง
อืมน้องไม่มีขาหน้าสองขา
โอ้มิน่าถึงแบบว่าเดินเดินแล้วก็หัวทิ่มตลอดเลยอะ
โอ้แคปชั่นใจนายมันสู้ เห็นไหมคะ
เครื่องมันจะตกสินอสตา
ใจนายมันสู้จริงๆของแท้หมาสี่ขาเหลือสองขาแล้วนะคะแล้วคนที่โพสต์ TikTok เนี่ยค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหมาจรก็คือไม่มีเจ้าของปรากฏว่าทีมข่าวเราไปตรวจสอบแล้วนะคะ เจอเจ้าของค่ะน้องมีเจ้าของนะคะนี่คือเจ้าของน้องหมาค่ะชื่อว่าคุณมณีรัตน์พรพิญโยยิ่งอายุสามสิบแปดปีเล่าให้ฟังว่า เจ้าน้องชื่อหมูยอนี่ถ่ายภาพใกล้ๆจะเห็นเลยว่าเหลือสองขาเดินเป็นไก่เลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้เจ้าหมูยอทุกวันนี้อายุสิบปีแล้วนะคะแต่ว่า โหชีวิตแปดปีที่แล้วค่ะ โดนรถไฟทับขาหน้าขาดค่ะ
อุ้ย
อืมไปฟังดูค่ะ
แล้ววันนั้นกลับมาแม่กลับมาจากออกกำลังกายไปตลาดกลับมาเอ๊ะมันไม่เข้าบ้าน หายไปวันหนึ่งช่วงช่วงติดสัตว์ ก็คิดว่าเออเดี๋ยวมันคงจะกลับมาปรากฏว่าตอนเช้าก็ไม่เห็น จนเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีหมาแถวนี้ ลักษณะแบบนี้ไหม ก็เลยว่าโอเคพอดีมีรถไฟเหยียบ ส่งที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วนะโรงพยาบาลสัตว์
ใครเป็นคนเจ้าหน้าที่รถไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ค่ารักษาล่ะ
ค่ารักษาคุณหมอ รักษาให้ฟรีให้
อืมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานทีนี้เอาจริงประเทศไทยคนใจดีเยอะโดยเฉพาะคนเมตตาสัตว์มีคนบอกว่าอยากจะซื้อวีลแชร์ให้น้องเผื่อน้องจะได้ใช้ชีวิตดีขึ้น
อืม
คุณมณีรัตน์บอกว่าขอบคุณมากๆเลยเธอเองเคยถามหมอแล้วเรื่องนี้หมอบอกว่าไม่เป็นไรชิวาว่าตัวนี้ก็คือเจ้าหมูยอปรับตัวได้คือสัญชาตญาณของสัตว์อ่ะมันสู้นะสู้มากกว่าคนเอาจริงเราเลยไม่รู้ว่าสัตว์มีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่าแต่ว่าอย่างเงี้ยค่ะคือน้องอ่ะปรับตัวได้แล้วทุกวันนี้ไม่มีสองขาหน้าก็อยู่ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ก็ขอบคุณสำหรับความเมตตาของผู้คนนะคะ
เก่งจังเลยอ่ะดูสิ
เออ
คือแบบว่ามีแค่สองขาก็จริงแต่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติดูดิดูดิเอ้ยเก่งอ่ะโอ้ยน่าเอ็นดู
เออ เออ <laughs> ตอนแรกเขาบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าของมีคนอยากไปเลี้ยงน้องด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เอาน้องมาเลี้ยงเองเนี่ยความเมตตาความรักสัตว์ของคนน่ะเนาะ
อืม
อืม
นะคือ เราเป็นคนนะนะพอเห็นคลิปแบบนี้แล้วถ้ามีความท้อแท้ในชีวิตอยู่เนี่ยเราดูสิหมามันยังสู้เลยนะเราก็ต้องสู้กันต่อนะเนี่ย
ไม่อายหมาเนาะ
อ๋อ
อืม